สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเป็นเรื่องสนุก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 ฮิวสวัสดีครับขยับแว่นหน่อยมองไม่ค่อยเห็นแก่แล้ว โอ้ยหมวกพังหมดวันนี้ก็ได้หมวกของ วันเกิดของคณะเกษตรมหาลัยเกษตรศาสตร์ก็ไปอุดหนุน ที่มหาลัยมาเอามาใส่มันก็ดีนะใส่แล้วไม่ค่อยเหนื่อย <laughs> ครับวันนี้ก็เข้ามาในสวนนะครับ ก่อนที่จะทำงานวันนี้ก็เปิดแอป Windy หลายๆคนคงใช้อยู่บางคนไม่เคยใช้ก็จะแนะนำนิดนึงขออนุญาตแนะนำว่าแอป Windy เนี่ยนะครับก็มีโหมด Pro กับโหมดธรรมดาแล้วก็โหมดธรรมดาไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปจ่ายรายเดือนนะครับก็สิ่งที่เราดูได้ก็คือดูทิศทางลมดูปริมาณน้ำฝนดู ปริมาณเมฆที่เป็น real time เมฆย้อนหลังได้1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ดูปริมาณน้ำฝนได้1ชั่วโมงย้อนหลังได้แล้วก็คาดการฝนตกอีก 4-5 ชั่วโมงคือมันดูได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะแนะนำนะครับแอปเนี้ยครับเป็น Windy นะครับลองเอาไปหัดใช้ฝึกใช้ดูค่อนข้างแม่นสาเหตุที่มันแม่นเพราะว่ามันมาจากภาพดาวเทียมมันเห็นของจริงว่าเมฆอยู่ตรงไหนตรงไหนตกตรงไหนไม่ตกนะครับส่วน ของประเทศไทยเราบางทีเราอาจจะไปใช้แพ็กเกจเหมาจ่ายมาก็ จังหวัดสระบุรีมีเมฆกระจายเป็นแห่งๆตก 15% พื้นที่ประมาณว่า 15% มึงก็ไปเช็คเอาแล้วกันว่ามันตกตรงไหนแต่แถวๆนั้นแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็น Windy มันจะชัดเลยมันจะชี้ตรงจุดเป๊ะเลยว่าตรงไหนตกอย่างไรแล้วก็มันจะมีเครื่องหมายกากบาทเข้าไปเช็คดูว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยกี่มิลลิเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาเช็คได้ปริมาณลมกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช็คได้นะฮะเช็คได้เหมือนกันแล้วก็วันนี้เข้าไปดูเนี่ยเผอิญพอเปิดทิศทางลมเข้าไปลมเนี่ยมันโยกเข้าไปแล้วก็ตามเฮ้ยมันไปไหนกันโอ้มันไปหมุนอยู่แถวฮ่องกง มันจะเป็นพายุอยู่ลูกผมจำไม่ได้ไม่รู้ว่าตอนนี้พายุลูกนี้มันชื่ออะไรแต่ว่าคิดว่าวันจันทร์เนี่ยเพราะว่ามันมีคาดการณ์ว่าวันจันทร์เนี่ยเขาจะขึ้นฝั่งที่น่าจะเป็นที่เวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นฝั่งเวียดนามประเทศไทยวันจันทร์ก็คงน่าจะฝนชุกทั้งวัน ก็ดูแล้ววันนี้ดูแล้วมันก็ขึ้นว่าฝนตกทั้งวันพอเข้าไปดูเมฆจากภาพดาวเทียมปั๊บ เฮ้ยไม่น่าจะตกไม่น่าจะตกเพราะเราเห็นสภาพนี้บ่อย นั้นเราก็เลยลุยเลยว่าไปฉีดยาวันนี้ก็ฉีดยาเพี้ยนะครับฉีดยาเพี้ยตัวหนึ่งนะครับฉีดยาเชื้อราตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยเกล็ดใส่ ฮอร์โมนจบ เชื้อยาเพี้ยเราก็ใช้ทีโอดอร์บวกกับตัวไทมิโทแซมนะครับทีโอดอร์อัตราประมาณ30 ซีซีไทมิโทแซมประมาณสัก 5-7 กรัมเพราะใช้กะกะเอานะครับส่วนตัวฮอร์โมนก็ใช้เป็นตัว อะมิโนสาหร่ายแคลเซียมโบรอนซึ่งมันอยู่ในขวดเดียวกันนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดใช้เป็นซูเปอร์เอ็นของโซตัสนะครับเชื้อราใช้เป็น มอเบิร์ดนะครับ15 ซีซีต่อน้ำ25 ลิตรทั้งหมดก็ฉีดเรียบร้อยปื๊ดเสร็จก็มานั่งคุยกันนะครับก็คิดว่าหวังว่าวันนี้ถ้าจะตกก็คงขอให้มันมืดไปแล้วแล้วค่อยตกนะครับ ชุดนี้ก็น่าจะโอเคนะฮะถูกจริตกับทุเรียนอยู่แล้วพอฉีดไปฉีดมาเขาก็ค่อยๆฟื้นนะฮะความพิเศษของทุเรียนก็คือทุเรียนเนี่ยเขาฉลาด ใบไหนที่เขาเสียหายเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งใบเพราะถ้าทิ้งเนี่ยต้นทุเรียนตายเนี่ยเขาก็พยายามจะอยู่สร้างประโยชน์ให้เต็มที่ นึกออกไหมฮะเหมือนเราลูกน้องขอลาออกอะแต่ลาออกอะแต่ว่า จะต้องกลับบ้านวันที่1อันนี้มันเป็นวันที่15แต่ลาออกละ อีก15วันที่เหลือแทนที่เขาจะไปเที่ยวเตะเขาก็ยังอยู่ช่วยเถ้าแก่จนกว่ารถจะมารับเขาสิ้นเดือนก็คือจนกว่าเขาจะร่วงเพราะฉะนั้นใบเขาก็จะสังเคราะห์แสงได้อะไรได้จนวันนี้พอเราฉีดยาใบไหนที่ไม่ไหวจริงเขาจะร่วงลงมา เราเห็นแล้วนั่นมันเป็นความฉลาดของทุเรียนจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปจัดการปลูกเตรียมหลุมปลูกสำหรับทุเรียนที่จะปลูกซ่อมต่อก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องเกษตรกรคงจะมีความสุขในการทำการเกษตรกันนะครับช่วงนี้ฟ้าฝนดีนะครับยังไงถ้าใครมีแหล่งน้ำกักเก็บน้ำก็กักเอาไว้นะครับ โอเคก็ขอให้ทุกท่านทำเกษตรอย่างสนุกและมีความสุขสวัสดีครับ